นมัสเตอินเดียครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อินเดียครับเพื่อนๆนะอยู่ย่านพาฮากัน เราเพิ่งออกจากโรงแรมครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่กุตับมีนา แล้วก็ฮุมายูนถูก ก็ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเพราะว่ากลัวหลงทางครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าที่ย่านพาฮากันจะมีเกสต์เฮาส์ guest room มากมายเลย เป็นย่านเหมือนถนนตรอกข้าวสารบ้านเรา เพราะฉะนั้น ต้องมีหลงทางแน่นอนมาวันแรกที่ผมหลงทางครับต้องจ้าง ริกชอหรือว่าตุ๊กๆเนี่ยเข้ามาส่งที่โรงแรมด้วย เพราะฉะนั้นทริปนี้เราออกจากโรงแรมที่พักมาเราจะไปเที่ยวข้างนอก เราก็เลยต้องเก็บวิดีโอถ่าย วิดีโอเพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าไม่ควรหลงทางครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวโชว์บรรยากาศรอบๆให้เพื่อนดูครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้พอเดินออกมาเราก็จะเป็นแยกครับมีแยกเยอะแยะมากมายตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านใจฮะขายใจขาย พวกชาร้อนของอินเดีย ก็ง่วงนอน เพิ่งตื่นนอนครับอาจจะหิวนิดนึง ลองถามเขาว่ามีใจหรือเปล่า Sorry bhai garam chai garam chai Yeah, one for me. No sweet. No sweet. No sweet, no sugar. Okay, thank you. เนี่ยฮะก็สั่งเขาเรียกว่าชาอินเดียกันเพื่อนครับเนี่ยเป็นชาอินเดีย เป็นมาอินเดียก็ต้องลองครับ เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มที่เขานิยมมากๆทั่วประเทศอินเดียก็คือใจก็คือ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าชานะฮะชาถ้าเป็น คนอินเดียเขาก็จะเรียกว่าใจนะก็ถ้าเราจะสั่งชาร้อนชาอุ่นเราก็บอกว่าเกอร่มใจประมาณนี้ฮะ แชวบเนี่ยฮะเราอยู่ที่ร้านเกอร่มใจตรงนี้ครับเพื่อนๆฮะก็เพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็รู้สึกง่วงนิดนึงก็เลยต้อง ถ่าย <laughs> ไม่ เบลอแล้วเห็นไหมเพิ่งเบลอเพราะว่าสมองยังไม่จูนก็เลยต้องดื่ม ชาร้อนของอินเดียแก้ง่วงกันเพื่อนนะคงอีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้ชาเนี่ย พี่บังก็จะทำให้ผมละ เนี่ยก็จะใส่ สมุนไพรใส่เครื่องเทศของเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ บังกำลังต้มชาให้อยู่ เนี่ยฮะ กำลังต้มชาให้เรา มีขนมมีบิสกิตด้วยครับเพื่อนนะฮะเราจะ ชอบอันไหนเราก็สั่งได้จะเป็นอย่างเงี้ย นะฮะเป็นบิสกิตนะฮะ อ๋อได้แล้วนี่ฮะ ได้แล้วถ้วยหนึ่งครับโอเคฮะเราจะลองชิม ใจ yeah thank you <laughs> ลองชิม
अरे आओ यार उस्ताद, चाय बनाई थी निकल के यार।
<laughs> เนี่ยครับเพื่อนฮะเราได้ใจแล้วได้ชาอุ่นแล้วยังร้อนอยู่เลยฮะ ยังร้อนมาก ยังร้อนมากๆเลยยังทานไม่ได้ต้องเป่าก่อนนะกินไม่ได้นะ <laughs> กินแล้วป่วยไม่สบายเลยนะ โอเค
हो गए, अब इतने दिन हो गए, हम इतने भेजे थे, वो उसका हिसाब ही चलता रहता है। ये किसके?
เนี่ยครับเพื่อนๆครับเราได้ชาอินเดียครับเราสั่งชาอินเดียสั่งมาแล้วก็ยังกินไม่ได้เพราะร้อนมากคงต้องรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะดื่มชาอินเดียโชว์เพื่อนๆละ
अरे पी लो, गाड़ी में रख लेते आगे पी लेते।
เป็นเครื่องดื่มที่รสชาติดีครับส่วนใหญ่แล้วก็ใส่น้ำตาลเขาจะหวานนิดนึงแล้วก็เขาจะใส่
ऊपर करके पियो
สมุนไพร
थोड़ा ऊपर करके पियो।
เขาจะใส่พวก สมุนไพรของอินเดียเป็นพวก
भाई ऐसे पिया करो।
เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเครื่องเทศอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ออกรสชาติหวานนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่ฮะ ก็เขาเรียกว่าเกลือเริ่มใจครับเป็นชาร้อนของอินเดียครับ รสชาติดีครับเพื่อนๆครับก็เนี่ยฮะเดี๋ยวค่อยออกไปเจอกันที่ทริปข้างนอกวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ ฮุมายูนแล้วก็กุตับมินาเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้นก่อน
वीडियो बना रहा है, डालेगा।
เดี๋ยวดื่มชาก่อนนะครับเพื่อนๆครับ
ले जाके बेचेगा वहाँ, ये ऐसा है वैसा है।
ระหว่างที่ดื่มชาอยู่ก็จะมี เนี่ยคนอินเดียเนี่ยเด็กน้อยกับลูกคนนี้นะฮะมา ข้างๆมาขอสตังค์ด้วยก็จะเจอทั้งวันเมื่อวานก็เจอทั้งวันไม่รู้ผมมีอะไรกับ ขอทานอินเดียหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะ ไปเดินไปทางไหนก็จะมีขอทานมาขอทานด้วยตรงเนี้ย
निकाल के क्या करे, कोई निकाल के क्या करे, एक दो
เนี่ยฮะเด็กน้อยอินเดีย
100-100 रुपये रोज निकालेगा तो
मट्टी 5
महीने 3000 तो बने।
हाँ, 2 रुपये रोज निकालेगा क्या करें?
2 रुपये में पता भी नहीं चलेगा यार।
100-200 रुपये में पता नहीं लगता।
मैं सोचूंगा कि घरवाली निकाली हो क्या।
निकालो आप।
10 11।
เดี๋ยวจะถามราคาก็เป็นภาษาฮินดีไม่รู้ว่าคุยได้หรือเปล่าเพราะว่า เคยอยู่อินเดียมาแล้วลืมภาษาฮินดีเราจะถามว่าราคาเท่าไหร่ये भाई कितना पैसा है
कितना पैसा है?
Yeah
10 rupees.
10 รูปีเนี่ยฮะเมื่อกี้ถามราคาพี่บังเขาบอกว่าราคาเท่าไหร่ครับเขาบอกว่า10รูปี10รูปีครับโอเคครับ
चाय,
ไม่แพงครับ
बच्चा को चाय पिलाओ।
Sorry, hold my camera. Hold you hold my camera.
पकड़ लो कैमरा कह रहे।
Yeah, okay. Yeah ก็เมื่อกี้ถามว่า10รูปีเราก็จะจ่ายให้เขา10รูปี
हाँ, पैसे दे।
शुक्रिया भाई शुक्रिया โอเค จ่ายชาไปแล้ว จ่ายชาไปแล้วก็คงเนี่ยเหลือตัวเล็กคนนี้ฮะที่มาขอตังก็คงจะต้องให้ด้วยโอเคนะ
चाय
โอเคนะโอเค
चाय है कि नहीं?
हाँ चाय है।
โอเค
हाँ बेबी।
มาอีกแล้วเพื่อนๆต้องรีบไปแล้วครับเนี่ยฮะเด็กๆมาวิ่งตามเลยครับเนี่ย เอ้ยน้อง Sorry. Oh, so I so many have pen. Sorry, I have so many pen. Okay. เนี่ยฮะน้องๆไอ้ ก็จะ น้องๆอินเดียก็วิ่งตามขายปากกาเมื่อวานนี้ก็ซื้อไปแล้ว ด้ามหนึ่ง <laughs> ก็คงจะดูดิน้องเขายังวิ่งตามไม่หยุดเลยครับเพื่อนๆ อุ้ยตายแล้ว เขายังวิ่งตามอยู่เท่าไหร่อ่ะ how much เนี่ยครับเขาวิ่งตามอ่ะ เราจะวิ่งหนีเขาก็ไม่หนีแล้วเศษสตังค์ก็ไม่มีด้วย อ๋อเหลืออยู่10รูปีพอดี ถ้างั้นให้10รูปีนะ I give you 10รูปีนะ นะโอเคนะไม่เอาปากกานะโอเค see you see you เนี่ยฮะ เด็กๆอินเดียฮะ อ่ะ โอเคครับกลับมาครับเมื่อกี้เด็กวิ่งตาม ขายปากกามาให้เราไม่เอาก็ยังวิ่งไล่ตามเราอยู่เราก็เลยต้อง ให้เงินน้องไป10 รูปีเพราะว่าไม่มีเศษเหลือเลย เนี่ยฮะมาอีกแล้วครับ
Baby baby okay.
<laughs> โอเคแล้วเราเดินออกมาจากโรงแรมที่พักของผมเดินออกมาเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวขวาออกมาก็จะเป็นตรอกตรงนี้นะครับซึ่งก็ เช้าๆก็วันนี้มันเป็นวันจันทร์เพราะฉะนั้นยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะแต่เมื่อวานนี้จะคึกคักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ก็เรียกอะไรร้านข้างทางที่ขาย พวกขนมพวกอะไรพวกทอฟฟี่พวกซิกาเลตพวกอะไรต่างๆลูกอมต่างๆขายน้ำ ร้านตรงนี้ นะฮะ เราเดินออกมาครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็น metro ก็คือรถไฟฟ้า ของ อินเดียของนิวเดลีเพราะว่าย่านพากันมันจะอยู่ใกล้สถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับ ร้านขายส้ม นะฮะร้านตรงนี้ฮะ เมื่อคืนก็มาเดินอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดินรอบหนึ่งเมื่อคืน ร้านตรงนี้ เอาละครับตอนนี้เราใกล้ถึงที่ปากซอยแล้วครับเรามาเดินที่ย่านผากันนะฮะ ย่านผากันเราจะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สุสานฮูมายูนแล้วก็ เรามีสองที่ที่เราจะไปก็คือสุสานฮูมายูนแล้วก็กูตับมินา ก็ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของ กรุงนิวเดลีด้วยครับสุสานฮูมายูนก็เป็นสุสานต้นแบบที่เขาสร้างทัชมาฮาลครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะไปดู สุสานที่เป็นต้นแบบของการสร้าง อนุสรณ์สถานแห่งความรักของทัชมาฮาลครับตรงนี้นะฮะจะคลาคล่ำไปด้วย ร้าน ขายอาหารยามเช้าก็จะเป็นพวกเนี่ยครับเป็นร้าน คล้ายๆโรตีคล้ายๆโรตีครับเขาเรียกอะไรนะเมื่อวานนี้ ผมลืมชื่อครับเป็นจะเรียกว่านานก็ไม่ใช่ จาปาตีก็ไม่ใช่ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ลองถามเขา Hello bhai what is name what is his name call
kachori.
คาโจรีอ๋อนี่ฮะเป็นร้านคาโจรีเนี่ยฮะคาโจรีก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะนำมาทอดนี่ทอดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าโดซา โดซานะ bread อ๋อ bread bread ซามโมซาประมาณอะไร this อันนี้มันจะเป็นแผ่นๆสามเหลี่ยม
का चाहिए ओए मामा, का चाहिए?
<laughs> โอเค
क्या बंद कर कैमरा। ये भोसड़े वीडियो बना।
โอเค โอเค พอดีเขาไม่อยากให้ถ่ายโอเคก็ไม่ต้องถ่ายเขา ก็ไม่เป็นไรก็ประมาณเนี้ยไม่อยากให้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่เป็นร้านขายกล้วยขายอะไร เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย เรามาอินเดียหลายวันเราเพิ่งเจอวัวครับเพื่อนๆฮะเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่ค่อยเจอวันนี้เจอแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเจอวัว มากมายที่อยู่ตามถนนของอินเดียเนี่ยฮะตรงนี้ครับ เนี่ยฮะเป็นแยก เขาเรียกว่าเป็นแยก เข้าไปยังพาหากันตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นแยกพากันเข้าไปตรงนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้จบเพียงสั้นๆก่อนเพราะว่าเราจะถ่ายคลิปเป็น ช็อตสั้นๆที่ไม่ยาวมากแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเริ่มต้นของเราที่เราจะออกไปเที่ยวยังสุสานฮุมายูนแล้วก็เรามีนัดที่จะไปต่อที่กุตับมีนา ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอินเดียอีก ที่หนึ่งนะฮะ ถ้าอะไรก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ให้ช่อง Ardy on Tour ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ bye